สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ตอนนี้เราก็ กิน รับประทาน อาหารอิ่มกันแล้ว
กินหวาน
มาดูว่าวันนี้เราจะไปไหนกันต่อครับ นี่ครับ
พนมรุ้งครับ
โดยอาจารย์ชายครับ วันนี้รับหน้าที่ ควบคุม เกียร์กับพวงมาลัยครับ แล้วก็คันเร่งครับ แล้วก็เบรก ไปไหนครับ
ขึ้นเขาพนมรุ้งครับ
โว้ขึ้นไหวไหม
ก็ลองดูครับผม
นี่เดี๋ยวเรามาลองดูว่ารถตู้คันนี้จะขึ้น เขาพนมรุ้งเกียร์อะไรกันนะครับ ผู้โดยสารก็นี่ครับ
เต็มคำเต็ม
เต็มลำเลยครับ
<laughs>
เราต้องปิดแอร์ช่วยไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหม
นั่นแหละ
ผู้โดยสารเต็มเลยครับ เต็มที่นั่งครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย นี่ครับทางขึ้นเขาพนมรุ้งครับ
กินเลยพากันกินเลย
สูงไหม
เนี่ยข้างหลัง
ไม่เคยขึ้น
ขึ้นเขาพนมรุ้งสูงไหม สูงพอเขาตะกูไหม ช่องตะกูอ่ะ
พอๆกัน
พอๆกันเนาะ
ครับ ช่องตะโกกับพนมรุ้งพอๆกัน
ความสูงความยาวพอๆกันวะ
อันนี้คือกำลังขึ้นใช่ไหมนี่
กำลังขึ้น
มาดูครับ ตอนนี้ก็ สองข้างทางก็ชุ่มฉ่ำ
เด็กๆจะขึ้นภูเขาแล้วเอานั่งนี่
ห้ามรถบรรทุก
นี่ไงเขาทำให้รถบรรทุกอ้อมไป
นั่งนิ่งๆ
อ๋อ
เคยวิ่งไหมเส้นนี้
ไม่เคยวิ่งเลย
เบกินไม่เคยวิ่งนี่
เนี่ยเส้นนี้ไม่เคย
วันหลังก็มาขับ เล่นๆดูอ่ะ
นี่เริ่มขึ้นแล้วครับ ขึ้นเขาแล้ว มาดูอาจารย์ชายครับ
อุ้ยชันมากเลยตรงเนี้ย
สับเกียร์อะไรครับเนี่ย
สาธุ สาธุ
โอ้ โอ้ ตายห่าเลย
ไม่ทัน
ขึ้นมาเกียร์สาม
ขึ้นมาเกียร์สามไม่ทัน
มาแล้ว
ไม่ได้เหยียบเหรอ
เหยียบเลยเนาะ เหยียบจนจำคันเร่งมันไม่สับเกียร์ไม่ทันเนาะ
ตายเลย เกียร์สองไหวไหมเกียร์สอง
ไป
ดูว่าฝั่งนี้จะชันกว่าฝั่งนู้นไหมพี่ชาย
เมื่อกี้ ไหน
ฝั่งนี้ชันกว่าฝั่งบ้านเราไหม
ชันกว่า
มาดูครับขึ้นเกียร์สองครับ
ชันกว่าเนาะ
ไหวไหมเกียร์สอง
ไหว
นี่เกียร์สองนะครับมาดู
ภูเขาแล้ว
ไหวไม่ไหวครับ นี่จะเริ่มไต่เริ่มชันไปเรื่อยแล้ว
เพราะว่า ตอนสมัยเป็นวัยรุ่นขี่มอไซค์ขึ้นไงโอ้มันชันมาก
อย่าถอนโตนะอย่าถอนโตนะ จันชายอย่าถอนโตนะ
โอ้
คิดถึงเลยพวกรถที่มันเอียง เหนื่อยน่าดู
เอาอีก เอาอีก
ว่ารอบอยู่ที่เท่าไหร่
ไหน
ว่ารอบ
ว่ารอบอยู่ที่ 2,000
2,000 เมื่อกี้มันวูบลงเลยบ่
มันก็ลงเลยแหละปึ๊บเลยสับเกียร์ไม่ทันเมื่อกี้นะ
อู้ ตอนนี้หูเริ่มอื้อแล้วครับ
ครับ
ผมไม่ค่อยชอบเลยความสูงอ่ะ ถ้าไปภาคเหนือเนี่ยไม่ไหวเลย
ขึ้นอีก2 กิโล
ตรงนี้เกียร์สองไม่รอดหรอก
รอด
รอดไหม
บรรยากาศดีเนาะ
รอด
อือ
ขึ้นไปหมอกแน่นอนเลย
อู้รอดเฉยเลยอ่ะ อู้ เสียงมันเหมือนวูบวูบวูบเลย
ก็มันวูบแหละเวลาแอร์มันตัด
ใช่ไหมตรงนี้รอดไหมพี่ชาย
รอด
อู้ อู้ เกียร์สองครับ อู้
โอ้เกียร์สองจะไม่รอดเลย
อู้
เกียร์สองไม่รอดเลย
ไม่รอด เกียร์สองไม่รอดครับเมื่อกี้
โอ้
จานชายไม่ได้เหยียบด้วยแหละ
ไม่ใช่ผมไม่ได้เหยียบ ตีมันขึ้นเกียร์สามได้แต่ค่อยๆขึ้นมา
นู้นเขาไปหาเห็ด
เอามอไซค์เขาไปหาเห็ดไหม
มอไซค์ไปหาเห็ดแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกบ้าง
อ๋อ
บอ
มีน้ำตกด้วยวะ
นี่ โอ้เกียร์สามไม่ไป
ไปเขาพนมรุ้ง
โอ้ทางสวยมากครับ
เขาพนมรุ้ง ตื่นเต้นไหมครั้งแรกในชีวิตของบักหลาเลยนะเนี่ย
<laughs> ไปด้วย ไปด้วย
ลาไม่เคยมาบ่
ยังไม่เคยมา
ตรงนี้รอดไหมเหยียบกด
ตอนที่เราพาเสียท็อปมานะบักหลากำลังเล็กๆอยู่
นี่ ถ้ากดอะขึ้นไหวอยู่ อ๋อ
โอ้มองเห็นหมดเลย
กดคันเร่งไหวแน่นอนแหละ สบายเกียร์สองยังไงขึ้นไหว
มันขึ้นไหวแต่ไม่เหยียบเฉยๆก็ขับมาแบบธรรมดาขึ้นแบบ
เนาะ แต่ไม่ได้กดหรือเปล่า
ก็ดูรถว่ามันจะแรงไหม
อ๋อ
แต่มันก็แรง
แรงไหม
แรง
ประมาณ2-3
ความร้อนขึ้นไหมครับ
ไหนไม่ขึ้น
ปกติ
ปกติ
อู้ภาคเหนือไม่ใช่สูงกว่านี้บ่
ไหน
ภาคเหนือน่ะ
ภาคเหนือดอยอินทนนท์ขึ้นเกียร์หนึ่งครับ
บ่
นั่นแหละ เขาให้เข้ายังเนาะพนมรุ้งนี่
เขายังไม่ให้เข้าหรอมั้ง
ยังนะเนาะ
เราไปทางไหน
ถ้าเขาให้เข้าก็เข้าทางนี้แหละเนาะ
อ๋อไปทางนี้
ไปได้เด็นี่ไง พี่แค่ซิกแซกเอง นี่เด็
ตรงไปได้เลย
นี่ไปได้
ไปได้ใช่ไปตรงเนี้ย
นั่นน่ะเขาให้ซิกแซกเอา
ทางนี้แหละ
บอก
<laughs> เราอย่าไปทางนู้นเลย
อันนั้นมันสถานี
บอก
<laughs> จะเข้าไปรายงานตัวนี่
สถานีวิทยุข้างหน้านะ
สถานีวิทยุได้ค่ายทหารเนี่ย
อ๋อ
นี่จุดชมวิวนี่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 
เข้าไหมเข้าก่อนไหม
ชมวิวก่อนไหม
บอ
เสียจังหวะอีกแล้ว
อู้ยังสูงเลยอ่ะ
คิดว่าจะชมวิวก่อน
พาไปหาเห็ดไปยุ
จะให้เข้าไปค่ายทหารนี่ก็ซื้อเสร็จเลยครับ
โอ้มันยังมีทางสูงเลยนะครับ ชุ่มชื้นมากเลยอ่ะ
เอาแม่ซื้อสีให้แล้วเด้ ที่บ้านไงสีโคลีนอ่ะคนละหนึ่งกล่องเที่ยวแล้วนะลูก
ถ้าคนใหญ่นั่งมาทุกคนน่ะผมว่าขึ้นเกียร์สองลำบากอยู่
เอาก็มันยังไม่
เนาะ
ขึ้นได้ครับแต่ต้องเข็นรถหน่อย
อ๋อ
อันนี้แบบไปแบบธรรมดาธรรมดา
เอาตรงนี้ทำไมมันลงเนี่ย
ก็มันขึ้นแล้วก็ลง
ฮะ
ได้บ่เฮ็ดอ่ะได้บ่เฮ็ดขายบ่
โอ้มีเด็กหน่อยด้วยไหม
ไอ้ชะลอนะพี่เขาขายบ่
มีแต่เด็กน้อยหาเฮ็ดเลย
อาการหนักแล้ว
โอ
ไป้
ฮะ ไปขับ ใกล้ถึงแล้วนู่นเห็นยอดปราสาทแล้ว
เออพาเด็กหน่อยมาหาเห็ดอยู่บนเขาในเก่งเนี่ย
เก่งเลยเนาะให้เด็กมันรู้จักเห็ด
อืม
แต่มันหูจักเห็ด หูจักเห็ด
จักเฮ็ดจักเฮ็ด หัวจักเฮ็ดหัวจักเฮ็ด คล้ายกันนะ
ยินดีต้อนรับสู่พนมรุ้ง
ถ้าเขาให้เข้าเราเข้าไปเลยเนาะ
เข้าเลยค่ะ
โอเคครับจัดไป
ไม่เอา ถ้าเขาให้เข้าเราไม่เข้า แต่ถ้าเขาไม่ให้เข้าเราเข้า
เอาตังค่าประตูด้วย
ค่ะ
ให้เข้าไหม
ให้เที่ยวได้แล้วเนาะ
ตรงนี้เป็นด้านหลังปราสาทนะครับสามารถรถเข้าถึงถ้าจะเข้าประตูนี้เดี๋ยวลงมาลงทะเบียนแล้วก็วัดอุณหภูมิทุกคนนะครับ
ครับผม
อ๋อเราไม่เข้าด้านหน้างั้น
วัดทุกคนนะครับผม ต้องใส่แมสด้วยนะครับ
ฮะ
โค้งไปเข้าด้านหน้าก็ได้ดิ
ก่อนลงรถ
เอ๊ะเข้าด้านหน้ามันขึ้นยาก
เข้าด้านหลัง นี่
ใช่
ใครเขาให้ลงบ่
ลงทุกคนเลยนะ
ลงวัดอุณหภูมิ
เดี๋ยวพี่ขยับไปอีกเออรถมันไหลพี่ขยับไปอีกแล้วก็ใส่เบรก
ตรงนี้
ไปจอดนู่นก็ได้นู่นนะ
มันไม่มีใครเข้าหรอก
จอดตรงนี้นี่
อ่ะแป๊บหนึ่งเนาะ
หนูรถเขาตามตูดมาไหม เนี่ยจอดตรงเนี้ย
นะ ลงไปวัดอุณหภูมิก่อน
นี่ อ๋อมีสระน้ำข้างบนด้วยนะ ฮะ
เออมาใส่รองเท้าอ้าวทุกคนใส่รอง
โอ้ ลมเย็นดีแท้ ดูบรรยากาศครับ ตรงนี้ไม่มีน้ำเลยดู นี่ไม่มีน้ำเลยอะ
ค่ะ ระวังรถระวังรถ 1 2เดินเลย3 4 5
อ๋อลงจำนวนคนทั้งหมด
7 8 9 เก้า เก้าคนค่ะพี่ชาย
เด็กทั้งผู้ใหญ่เลย
ค่ะค่ะใส่
ตรงนี้ไม่มีน้ำเลยป่ะ
น้ำ
เนี่ย
อำเภอจังหวัด
สระ
ไม่ครับมันตรงนี้ไม่เปิดครับ
อำเภอบ้าน
อ๋อ
จังหวัดบุรีรัมย์
เปิด
บอส ไปไป
พอ
ผู้ใหญ่กี่คน
ไป
2 3 4 5 6 7 8ผู้ใหญ่8คนใช่ไหมคะ
ปกติ
8คนจ้ะ
มาจากบ้านกรวดคนไทยทั้งหมดเลย
ฮะ
คนไทยทั้งหมดเลย
ค่ะ
ผมเขมรครับยาย นี่ผมเขมร
อ๋ออันนี้เขมรสุรินทร์ อ๋อเท่าไหร่คะ
เขาบอกว่า ให้เข้าแต่คนไทยนะ เขมรไม่ต้องเข้า พี่ชายเขมรไหม
ไม่ ผมคนไทยครับ
คนไทยป่ะ
ครับ
พูดเขมรได้ไหม
ได้
นั่นแหละ เขาให้แต่คนพูดไทยเท่า
อ๋อ ผมพูดไทย
ย่อมแปล ให้ผมร้องเพลงชาติจูบได้ครับ ที่พระไทย รวมเรือไม่เบื่อแล้วไง
ตัวนี้มันเข้าข้างหลังใช่ไหม
ครับเข้าข้างหลังเราเดินเที่ยวตัวปราสาทได้เลย
บาป
รถขนน้ำ รถทำความสะอาด
แล้วอีกคุณอยากให้แม่รักอีกคุณไหม
สุดยอดเลยเนาะคน กว่าจะมาทำปราสาทบนนี้ได้เนาะ
สมัยก่อนใช่ไหม
โอ้เลยอ่ะ อันนี้คืออยู่ตรงยอดเลยใช่ไหม
ยอดเลย
สุดยอดเลยอ่ะ สมพ่อเขาเรียกว่าสุดยอดแหละ ก็สุดยอดนี่แหละ
สุดยอด
ตรงนี้เรามาหลังปราสาทครับ
หลานถามไปไหวไหม
โอ้ นี่ไงที่จอดรถเนี่ย
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
ขึ้นไปข้างบนไม่ได้ป่ะ
ไม่ได้ก็ให้จอดตรงนี้
นี่ไง
แม่พาไปดู
ตรงนี้เลยนี่เราเดินลง
เดี๋ยวผมให้ดูครับ ตรงนั้นน่าจะเป็น บ้านยายแย้มหรือเปล่า นู่นน่ะสวยมากเลยเนี่ย วิวสวยมากเลยครับดูครับ ยังเข้าตาปะ อู้ ดูทางลงไปห้องน้ำ น่ากลัวแท้เหมือนเป็นหน้าผาอะไรตอนนั้นน่ะ เย้ยบ่ไปดอก ขอย่าน โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูปราสาทข้างบน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ